อ้าวแล้วพี่ไม่นับสี่สามสองหนึ่งอ่ะ เนี่ยนะ
ยังแป๊บนึง
ต่อเลยรอทำไมไม่มีคัดนี่อ่ะไม่นับสี่สามสองหนึ่งด้วย มันยังวนเวียนกันอยู่ในอู่นี้อยู่
อันเนี้ยคลีนดิอย่างเงี้ยลูกทุ่งลูกทุ่งดิ
ยังวนเวียนกันอยู่ในอู่อยู่ออกไม่ได้หรอกจริงๆอ่ะผมอ่ะ
ทั้งวันอะวันนี้ห้าโมงอะ
ใช่ จริงๆอ่ะมันสะดุดตาแค่สีหรอกมันไม่มีอะไรหรอกมันสะดุดตาแค่สีเป็นสีขาวเพราะว่าโปรเจกต์มันเป็นปีกนกล่างของเอ็มแต่ผมเห็นตั้งแต่คันข้างในอ่ะที่ผมมาถ่ายประมาณสองปีกว่า
สนิมกินไปแล้ว
<laughs> ผมก็ว่าเมื่อไหร่มึงจะทำออกมาแล้วทีว่าเอ็มไอ้เหี้ยกูอยากเห็นแล้วคืออยากเห็นด้วยว่าอ่ะเป็นปีกสำเร็จที่ใส่รถบ้านสักทีนึงอ่ะเอ็มก็เลยทำออกมาแล้วก็เห็นแล้วล่ะแล้วก็มีโพสต์ไปในโซเชียลบ้างแต่ยังไม่เห็นตัวจริงๆที่แบบใช้งานจริงๆเล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดเกิดอะไรขึ้น
ครับ ต้องต้องพูดอย่างนี้ก่อน ที่มา
อ่า
ที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องทำจริงๆแล้วรถปีกนกอ่ะในประเทศนอกอ่ะมี
อ่า
มีมานานแล้วแล้วมีมาเยอะแล้วแต่ความซึมซับของคนไทยอ่ะในช่วงหลังๆเนี่ยจะไป
ใช่ครับ
จะไปทางด้านของรถคาน
ถูก
รถคานทุกอย่างก็จะเป็นมีอะไรต้องเป็นคานแข็งคานแข็งแข็งแข็งหมด
ก็มันลุยป่าได้ดีกว่ามันอึดกว่ามันทนกว่ามันก็จะไปคานนั้นนะอ่า
ใช่ อันนี้ถูกต้องพี่แต่เพียงแค่ว่าทุกคนไทยคนไทยก็ส่วนหนึ่งก็จะรู้จัก
อ่า
ปีกบน
ครับ
ปีกยกสองอะไรเงี้ย
ใช่นี่ไง
อ่าทีนี้เอ็มก็เลยมองว่าอีกสักระยะหนึ่ง
ใช่ ครับ
หรือว่าในช่วงกระแสที่จะตามไปในยุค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 ต่อไปอ่ะรถคานก็จะน่าจะซบเซาลงหรือมีคนเล่นเยอะขึ้น
เขาเรียกว่าเกลื่อนเขาเรียกว่าเกลื่อน
เริ่มจะเกลื่อนทีนี้เราก็เรามาเรามาเล่นลุคใหม่
อ่า ครับ
เปลี่ยนวิธีการมาเล่นแบบใหม่ก็คือไม่ไม่เชิงเล่นก็คือแบบประมาณว่าเปลี่ยน อะไรอะสไตล์กันใหม่
ครับ
เอาสไตล์จากฝั่งประเทศนอกที่เขาเล่นกันมาเบื่อแล้ว
ครับ
เราก็มาเล่น อันนี้เรียก long travel long travel ก็มีถ้าบ้านเราจะเห็นรู้จักกันอยู่แล้วว่าใน long travel จะมีในโตโยต้า
ครับ
โตโยต้าจะมีเยอะ
ครับ
แล้วก็จะมีแล้วประเทศนอกก็จะเล่นใช้ Ford กัน
ครับ
long travel ของ Ford ก็มีแต่ในเมืองไทยก็ยังไม่มีใครผลิต
ครับ ครับ
ผมก็เลยเล็งเห็นว่าเฮ้ย นั้นเราก็มาลองลองทำดูเพราะว่าส่วนใหญ่รถที่
ครับ
wide body อ่ะที่เราเห็นอ่ะคือเขาจะใช้
ครับ
wide body ใหญ่แล้วก็ offset ที่ลึก
ครับ
หรือเปลี่ยนเป็นปีกนกของ Raptor
ครับ
ปีกนก Raptor ก็จะมีจำนวน Raptor ที่น้อยก็จะหากันยากแล้วทีนี้ใครที่อยากได้
ครับ ครับ
Raptor หรือหรืออยากได้อะไรที่ปีกยาวที่ออกมาที่ offset ไม่ต้องไม่ต้องเป็น offset ที่ลึกเป็น offset ศูนย์ก็ใส่ได้
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยลองมาผลิตหรือว่าลองมาเป็นต้นแบบดูว่าจะได้ผลยังไงอันนี้ก็ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ที่เอ็มพูดคำว่า long travel ก็คือ ปีกที่มันยาวออกมาปกติตัวรถ จะมีซุ้มล้อนะครับจะมีปีกนกบนปีกนกล่างที่ล้อจะ หุบเข้าไปในซุ้มบ้างถ้าใครอยากจะสวยลอง
อืม
spacer ออกมาบ้างอะไรเงี้ย
ครับ offset
ใช่ลองให้มันให้ offset มันบางบางบางล้อถ้าเป็นล้อ offset ศูนย์ก็จะอยู่ในแนวสมมุตินะ offset ศูนย์อยู่ในแนวในแนวในแนวซุ้มแต่ถ้า offset ลบล้อแม็กที่มันลบล้อก็จะยื่น
ครับ
offset โรงงานเป็นบวกล้อก็จะหุบเข้าไปข้างในทีนี้การที่จะปรับแต่งลอง spacer บ้าง กึ่ง hub ให้มันใหญ่ออกมาบ้างทีนี้มันคือการแก้ปัญหา
ครับ
สุดท้ายนะสุดท้ายที่ที่ที่คนเราทำกันอยู่ที่บ้านเราทำกันอยู่นี้ก็คือไม่ต้องไปอะไรมากมายแต่ถ้าอยากได้ความ
สุดท้ายใช่ครับ
stable ตั้งแต่เริ่มต้น เมืองนอกเขาก็เลยทำปีกนกให้มันยื่นออกมา
ครับ
นั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องไปหาล้อลบล้อบวกอะไรก็แล้วแต่ให้สามารถใช้ล้อเดิมโรงงาน
ครับ
ใน offset ศูนย์หรือ offset บวกได้แต่ทำการยื่นปีกออกมาฉะนั้นจุดที่มันจะเปลี่ยนไปทั้งหลายทั้งแหล่ไม่ว่าจะเป็นจุดยึด ถ้าเกิดสามารถทำกับจุดยึดเดิมได้ทำแค่ตัวปีกมันจะเพี้ยนน้อยมาก
เทียบได้มาก
มันมันจะแบบปรับเปลี่ยนไปน้อยมากใช่ไหม
ครับ อย่าง long travel เนี่ยจะมีข้อดีกว่าการใส่ออฟเซ็ตเยอะ
ครับ
ถ้าถ้าอย่างพี่ปอมพี่ปอมจะเข้าใจก็คือล้อถ้าเป็นออฟเซ็ตเลอะ ออฟเซ็ตที่ออกมาเยอะเนี่ยล้อมันจะถูกขยี้ออกไปนอก
ครับ
ถ้า long travel ล้อมันจะหุบเข้าไป จุดหมุนของล้อเนี่ยจะอยู่ตรงกลางปีกพอดีมันก็จะล้อมันก็จะ การขับมันจะเสถียรกว่า
อ่ะมองง่ายๆนะคุณผู้ชมสมมุติว่า ล้อโรงงานส่วนใหญ่ offset ศูนย์ offset ศูนย์หมายความว่า <coughs> ตัวดุมล้ออยู่ข้างในตัวล้อเนี่ยตัวตัวแม็กเนี่ยก็จะหุ้มหุบดุมล้อประมาณประมาณนึงแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเราอยากได้ความสวยๆเราจะใส่
อ่า
offset ลบ ยิ่งลบมากเท่าไหร่ตัวล้อจะยื่นออกมามากดุมอยู่ที่เดิมนะครับแต่ตัวล้อเนี่ยยื่นออกมาฉะนั้นเวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะมีผลนะมันจะกว้างเลี้ยววงกว้างขึ้นมีผลต่อการเข้าโค้งอะไรก็แล้วแต่ทีนี้ทำยังไงอ่ะให้ล้อมันกลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมมันก็ต้องเริ่มต้นจากการทำปีกให้มันยื่นออกมาทั้งชุด อ่านี่คือเหตุผลหนึ่งถามว่าทำไมเมืองนอกเขาถึงทำปีกนกบนล่างให้มันออกมามากขึ้นเพื่อให้ใส่ล้อตำแหน่งเดิมเพื่อให้การเลี้ยวเหมือนเดิมถูกต้องไหม
แต่รถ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  <coughs> ตัวรถจะขยายใหญ่ขึ้น
ใช่ตัวรถ
และรถและรุ่นรถรุ่นใหม่ๆก็จะเริ่มมีแล้ว
ครับ
ถ้าเรา ในข่าวถ้าฟังไม่ผิดก็จะเป็นรีโวตัวใหม่
ครับ <coughs> อ่ะ
ก็จะขยายออกมา
ต้องรอดูเพราะว่าเมื่อต้นอ่ามีข่าวออกมาเหมือนกันแต่ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ Raptor
อ่า
Raptor เนี่ยคือฐานล้อขยายกว้างทุกคนมองแค่ว่าฐานล้อมันขยายกว้างแต่สิ่งที่ที่มันได้กลับมามันคือความความเกาะถนน
จริงๆแล้วมัน
มุมล้ออะไรก็แต่เหมือนเดิมเลี้ยวเท่าเดิม
ใช่ครับ
offset ล้อเหมือนเดิมทำไมเอาล้อ Raptor มาใส่ Ranger ได้ถูกไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันคือล้อมันคือ
<laughs>
offset เดียวกัน
ครับ
มันก็เลยสามารถที่จะโยกไปใส่คันอื่นได้เท่านั้นเองนี่ก็เลยเป็นเหตุผล
ครับ
เล่าต่อ
ครับ
วิธีการทำของ เอ็ม
วิธีการทำก็คือต้องออกแบบจาก เดิมก่อน
ครับ
ออกแบบจากเดิม แล้วก็ดึงเขาเรียกว่าดึงขยายออกมา
ครับ
ในจุดที่ที่เราต้องการ
ครับ
มันในส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องเขียนแบบทุกอย่างเพื่อจะให้มันลงตัวจากในแบบก่อนที่จะออกมาเป็นของจริงแล้วก็เอาทั้งตัดเลเซอร์อันนี้คือคือต้นแบบต้นแรกตัวแรกก็ยังไม่ได้ถือว่าใช้ได้แล้วก็ลองที่จะวิ่งแล้วก็ตั้งศูนย์ทุกอย่างครับ
ครับ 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 เหล็กที่ทำ
อ่าเหล็กห้ามิลเป็นเป็นเหล็กที่ไม่มีในท้องตลาดแน่นอน
ครับ
อ่าแต่ผมจำยี่ห้อเหล็กไม่ได้
แล้ว แล้วก็ตรงจุดนี้ก็คือใส่กับเพลาลูกเบี้ยวปกติเหมือนเดิม
รหัสเหล็ก ใส่ลูกเบี้ยวทีอย่างนี้จุดเนี้ยเป็นจุดที่ถ้าเป็นประเทศนอกจะเป็นบูชยูริเทน
ครับ ใช่
ปัญหาของบูชยูริเทนคือถ้าแตกเราจะหาอะไรยาก
ครับ
เอ็มก็เลือกใช้เป็นเป็นบูช
ครับ
ที่ติดกับรถ
ครับ
บูช standard ลูกหมาก standard ให้หมด
ครับ
ครับ
ก็คือทำทำจุดที่เป็นจุดยึดของเดิม หนึ่งคือ
ใช่
service ได้อะไรได้แต่แต่ว่ายังสามารถปรับตัวเพลาลูกเบี้ยวได้
service ได้ เอาเบี้ยวปรับได้หมดปรับศูนย์ตั้งศูนย์ได้
ปรับ ตัวปรับศูนย์ตั้งศูนย์ได้เหมือนเดิม
ครับ
นะครับ ตัวนี้ทั้งบนทั้งล่างเลย ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ข้างบนก็ยังข้างบนก็ขยายออกมาเหมือนเดิม
แต่ขยาย ใช่ข้างล่างขยายออกมา
ทีนี้ข้างบนเนี่ยมันเท่ากับปีกนกที่เขาเปลี่ยนกันทั่วๆไปไหมเท่ากันไหมหรือว่า
คือความฟ้างหรือความยาว
ใช่ความยาวความยาว
ความยาวยาวฝ่าครับ
ยาวกว่า
เพราะต้องยาวทั้งข้างบนและข้างล่าง
อ่ะนั่นหมายความว่าไอ้ปีกนกชุดบนชุดนี้ครับจะไม่เหมือนปีกนกปรับองศาทั่วไปแล้ว
ใช่
นะครับ ก็จะเป็น step เดียวกับชุดนี้นะครับ ทั้งปีกล่างและปีกบนมันจะเป็น step เดียวกัน ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยผมใส่แค่ปีกบนอย่างเดียวได้ไหม
ไม่ได้
มันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องมันต้องยืดออกมาพร้อมกัน
ทั้งคู่
ใช่ครับ เพราะว่า <coughs> ปีกนกที่ที่ใส่กันอยู่ที่ปรับองศากันอยู่นั่นหมายความว่าคุณใส่โช้คอัพยกสูงขึ้นมานิ้วครึ่งสองนิ้ว แล้วตัวล้อมันมีการหุบพอมีการหุบปั๊บเราถึงใส่ปีกนกปรับองศาเพื่อให้ปรับตัวล้อกลับมาตำแหน่งเดิมเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ครับ
อันเนี้ยเฮียเสิร์ชก็เคยบอกเฮียตือก็เคยบอกนะครับ
ครับ
ฉะนั้นชุดนี้ไม่ใช่ชุดนี้ทั้งสองชุดจะเป็นชุดที่ตัวล้อนั้นยื่นออกมาได้ แต่ออฟเซ็ตล้อกลับเข้าไปตำแหน่งเดิมเท่านั้นเอง
และความสูงก็จะจะได้โดยอัตโนมัติ
อืม
เพราะว่าปีกมันยาวขึ้นรัศมีปลายปีกก็จะสูงโดยอัตโนมัติ
ครับ ครับ นั่นคือความงุ้มของตัวปีกอย่างที่บอกคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าปีกมันลงมาอย่างเงี้ย งุ้มปีกขึ้นปั๊บมันก็จะสูงขึ้น
ยิ่งยาว
อ่ะ คือ คือปีกมันออกมาแล้วมันมีความ มันมีความเชิดของมันในจุดตรงนี้อยู่แล้ว พอมันยาวขึ้นปั๊บมันก็จะสูงขึ้นเองอัตโนมัติ นั่นเอง อ่ะ นี่เป็นปีกคนไทยที่ออกแบบมา แล้วก็ อันนี้เป็นปีกแรก ปีกที่สองอยู่รถคันไหนครับ
น่าจะไปอยู่รถพี่ปอมแต่คันแรกพี่ปอมต้องขับครับต้องขับ
อุ้ย ให้ผมสนใจตั้งแต่ไอ้ไอ้ที่มันเป็นสนิมอยู่ข้างในแล้วล่ะ อยู่ตรงนั้น
คันนี้คันนี้ทำสีแล้ว
เออไอ้นี่ทำสีใส่รถเรียบร้อยแล้วเราวิ่งอยู่
สนิมไม่กินแล้วอยู่ได้นานกว่าเก่า
เออ ใช่ ได้ อันนี้ก็เป็นโช้คอัพ Profender
โรฟินเดอร์ครับ
อ่า ข้างหลังทำอะไรไหมคันนี้
ข้างหลังไม่ได้มีอะไรครับลอง spacer อย่างเดียว
ไม่มีอะไร เอ่อ เหตุผลที่เป็นปีกยาว หนึ่งคือต้องการให้ออฟเซ็ตล้ออยู่ตำแหน่งเดิม
ใช่ครับ
แล้วก็เลี้ยวได้เหมือนเดิม
ใช่ครับ
เท่านั้นเอง แล้วก็ล้อกว้างขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปปรับเรื่องของ
ครับ
spacer อะไรก็แล้วแต่
คืออีกอีกอย่างที่มองก็คือว่า บ้านเรามีชุด wide body
ครับ
มีชุด wide body
อ่า
แต่ไม่มีชุด wide ล่าง
ครับ
ก็คือไม่มีชุดรอง curve ข้างล่างก็คือเราก็ต้องใช้ใช้
ครับ
spacer ใช้ออฟเซ็ตลึกๆ
ครับ ครับ
ทีนี้ล้อแม็กมันก็จะมีมันจะถูกคุมด้วยล้อแม็กที่
ครับ
ที่เป็นออฟเซ็ตลึกอย่างเดียวทำไมเราต้องใช้ออฟเซ็ตศูนย์อยากได้ออฟเซ็ตศูนย์เพื่อโชว์หน้าแม็กอันนี้ก็เป็นทางแก้หนึ่งที่เอามาแก้
ครับ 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 อ่า อ่า สรุปได้เลยครับ การที่จะใส่ชุดพวกนี้แก้ปัญหาไอ้พวกรถที่ต้องการ wide body ต้องการล้อที่กว้างขึ้นอะไรก็แล้วแต่ โดยที่อยากได้ offset ล้อเท่าเดิม
ครับ
นะครับ เลี้ยวเท่าเดิมเท่านั้นเอง ไม่ได้หมายความว่าตัวรถต้องการให้กว้างขึ้นเพื่อให้เกาะถนนมากขึ้นหรืออะไรมากขึ้น อันนั้น <coughs> อันนั้นจะต้องมาเซตเรื่องของโช้คอัพ เรื่องของการให้ตัวนั้น
ใช่ครับ
อันนั้นไม่เกี่ยวกัน แต่ในเรื่องของต้องการความกว้างของรถให้มัน stable เลี้ยวได้เหมือนเดิม อันนี้คือเหตุผลที่ถึงมีการสร้างตัวปีกนกบนและล่างในแบบที่ยาวขึ้น
ครับ
เป็นอีกหนึ่งความรู้ครับที่วันนี้เอ็มให้ความรู้กับผมมาขอบคุณมากครับเอ็มขอบคุณครับ
ครับผม
รอติดตามครับได้ในอู่ช่างเอ็ม สี่คูณสี่แม่กลองครับ แล้วก็เพื่อนที่ถูกใจนะครับอู่ช่างเอ็มด้วย แล้วก็ตามได้ใน
ครับผม
Offroad Magazine ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตาม Offroad Magazine ด้วยครับ